ทิ้งไปเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีเศษหญ้าเหลืออยู่นิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็กลายเป็นปุ๋ยไปหมดแล้วกลายเป็นดินเลย สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหมักปุ๋ยนะครับ โดยใช้เศษใบไม้เศษหญ้าเศษฟาง นะครับ ที่เรา ถางตัดทิ้งแล้วก็มากอง รวมกันไว้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นะครับ เอามาหมักให้เป็นปุ๋ย ดีกว่าเราจะไปเอาไฟมาจุดเผาทิ้งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเห็นคนส่วนใหญ่นะครับ กวาดใบไม้กวาดรวมเสร็จแล้วก็ ถ้าใบสดก็จะรอให้แห้งแล้วก็จุดไฟเผาทิ้ง น่าเสียดายมากเลย มาทำปุ๋ยดีกว่าครับดีกว่าเผาทิ้งไม่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวไปดูครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับมันมี พวก ต้นวัชพืชนะครับต่างๆที่เราไม่ต้องการนะครับ ผมได้ทำความสะอาดบริเวณใกล้ๆเคียงเนี่ยนะครับ แถวๆเนี่ย แล้วก็ เอามา กองรวมไว้นะครับ เนี่ยไอ้ที่สดๆก็ยังเห็นเขียวๆอยู่ก็ยังมีนะครับเนี่ย นะครับ คือกองทับ บริเวณที่มัน อันนี้สมบัติที่อยู่ใต้พื้นนะครับอันนี้ไม่ เอาไว้ข้างนอกก่อน เจอสมบัติ นี่นะครับ กองรวมไว้อย่างนี้แล้วทีนี้เดี๋ยว ดีกว่าเราจุดไฟทิ้งนะครับเดี๋ยวมาหมักปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่าเอาอะไรมาใส่บ้างแล้วมัน จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมี EM อะไรมีน้ำอะไรก็ราดลงไปก่อนนะครับ ผสมน้ำราดก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมมีเยอะ ก็ราดไปทั้งขวดอย่างนี้เลย นะครับอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมทำเอาไว้นานแล้ว แล้วก็ เอาขี้วัวนะครับ ขี้วัว มีมากก็ใส่มากมีน้อยใส่น้อยนะครับ ไม่ต้องถามไม่ต้องคำนวณว่า กี่กรัมกี่กิโลกี่มิลอะไร เอาที่มันง่ายที่สุดนะครับ นี่ เอาขี้วัวเนี่ยนะครับ ราดให้ทั่ว ถ้ามีขี้ไก่ก็ใช้ขี้ไก่นะครับ มีขี้หมูก็ใช้ขี้หมู นี่นะครับ เราราดไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ จะรดน้ำก็ได้หรือไม่รดก็ได้นะครับรดทีเดียวเลยก็ได้แล้วก็ เอาหญ้ามา จะเป็นหญ้าสดหรือหญ้าแห้งได้หมดนะครับ เนี่ย เอามาคลุมลงไป นะครับ คลุมเสร็จชั้นหนึ่งนะครับ เราก็เอาขี้วัวใส่อีก ขี้วัวเนี่ยมันจะมี จุลินทรีย์ นะครับจุลินทรีย์ในตัวของเขาเอง จุลินทรีย์ในขี้วัวเนี่ยเขาจะทำงาน เวลาโดนหมัก เวลาโดนความชื้นกับความร้อนผสมกันนะครับ เราก็ใส่ขี้วัวไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ นี่ ถ้ามีน้ำเปล่าก็เอาน้ำเปล่ารดมี EM เอา EM รดนะครับ มีน้ำซาวข้าวเอาน้ำซาวข้าวมารด อันนี้ผม EM ผมผสมน้ำมาแล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำเปล่า หรือน้ำซาวข้าวได้ยิ่งดีนะครับ น้ำล้างข้าวที่เราหุงข้าวทุกวันเราล้างทิ้งนะครับ อย่าไปเททิ้งนะครับ เก็บไว้ ไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เอาหญ้า คลุมลงไป นี่ เหนื่อย ได้ชั้นอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ เอาขี้วัวใส่อีกข้างบนเลย เนี่ย ต้นไม้เล็กๆน้อยๆอะไรก็ใส่ลงไปต้นใหญ่มันอาจจะไม่ย่อยนะครับถ้าใหญ่เกินไป มีเยอะก็ใส่เยอะ มีน้อยก็ใส่น้อยไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เอาแค่จุลินทรีย์ของเขาแสง EM น้ำซาวข้าวนี่ก็ หมักได้เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้เร็วเนี่ย ได้ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ได้ยิ่งดีนะครับ ผม ลืมเอา เปลือกไข่เนี่ยเพื่อน เขาขายไข่พะโล้นะครับเขาให้มา ลืมเอาลงไปก่อนไม่เป็นไร เราก็ใส่ข้างบนไปอย่างนี้เลย นี่นะครับ มีเป็นถุงๆมาด้วย ก็ทำไข่พะโล้ขายนะครับ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่า เปลือกไข่เราต้องไปเผาก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะเกิดเป็นเชื้อรา เชื้อรามันมีตัวเชื้อรา มีเชื้อราดีกับเชื้อรา ร้ายนะครับ แต่ที่เราหมักเนี่ย ไอเชื้อราดีๆเนี่ยที่เราผสมลงไปก็คือน้ำซาวข้าว EM จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไอ้พวกเนี้ย มันจะเข้าไปต่อสู้กับ เชื้อราตัวร้ายนะครับ มันจะช่วยกันสู้ไอ้เชื้อราตัวร้ายมันก็จะแพ้นะครับ แพ้มันก็จะตายลงไป เชื้อราตัวดีมันก็จะอยู่ มันก็เชื้อราตัวดีมันก็จะเป็น ราขาวๆนะครับ ตัวร้ายมันจะสีเขียวนะครับ เชื้อรา ถ้าจะให้อยากให้ ไข่ย่อยสลายดีๆก็ น่าจะ เอาไว้กลางๆกองเอาไว้ข้างใต้นะครับ น่าจะย่อยดีกว่า แต่นี่ผมลืมใส่ไงครับ ลืมใส่มาใส่ข้างบนเลย นะครับ เสร็จแล้วก็ ปิดท้ายด้วยน้ำซาวข้าว EM จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกันนะครับ เดี๋ยวไปเอาก่อน นี่นะครับ น้ำซาวข้าว EM จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใครมีจุลินทรีย์อะไรก็มาผสม น้ำลดราดลงไปเลยนะครับ ใช้ได้หมดทุกตัวนะครับได้ทุกจุลินทรีย์ จะมีจุลินทรีย์จาวปวก หยวกกล้วย จุลินทรีย์ นมเปรี้ยวนมสด อะไรก็มาใส่ได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ เสร็จแล้วก็หุ้ม คลุมด้วยผ้ายาง เพื่อให้เขาเกิดความร้อนนะครับ ถ้าเราไม่คลุมเนี่ย จุลินทรีย์มัน จะโดนแดดนะครับ แล้วจุลินทรีย์มันจะไม่ค่อยทำงานมันจะทำงานช้า มันจะย่อยสลายช้านะครับ นี่คลุมเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวความร้อนจากแดดน่ะ จะช่วย ย่อย ถ้าที่คลุมไม่พอก็ มีผ้ายางเก่าอันนี้ ผมมีเบาะรถมอเตอร์ไซค์ที่เปลี่ยนทิ้งนะครับ นี่เอามาช่วยคลุมด้วย แล้วก็กัน ลมพัด เมื่อคืนนี้ฝนตกลมแรงมาก นะครับเนี่ย กันลมพัดแล้วก็ เอายางมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ หรือว่า ท่านใดที่ไม่มียางมอเตอร์ไซค์เก่า แต่มียางรถยนต์ ก็เอายางรถยนต์ ผมไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์ก็มาเปิดดูนะครับถ้ามันแห้งแล้วก็ เอาน้ำซาวข้าวหรือน้ำเปล่านะครับรดราดให้มันพอชุ่มๆนะครับไม่ต้องให้เปียกโชกนะครับ มาเปิดดูแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละครับ ถ้าท่านเร่ง ถ้าท่านรีบร้อนอยากจะใช้งานเร็วๆนะครับก็ มาเปิดดูพอกองปุ๋ยเขายุบลงนะครับเราก็มาดู ว่ามันเริ่มย่อยสลายหรือยัง นะครับแต่ผม ขี้เกียจนะครับ ใครขยันมากลับกองก็ได้นะครับถ้ากลับกองมันก็จะย่อยเร็วขึ้น แต่ผมไม่มีเวลา นี่ คือเอาไว้เงี้ยนะครับแล้วก็อาทิตย์2อาทิตย์มาเปิดดูถ้ามันไม่แห้งไม่ต้องรดน้ำนะครับ ถ้ามันแห้งรดน้ำแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ กี่วันกี่เดือนก็ช่างมัน ถึงเวลามันย่อยเสร็จ เราจะเคลียร์ปลูกต้นไม้ตรงนี้เลยก็ได้หรือว่าจะตักใส่กระสอบเอาไว้ไปเป็นปุ๋ยใส่กระถางต้นไม้ผสมดินปลูกก็ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากนี้ มันย่อยแล้วมันจะเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปดูต่อ หลังจากที่ผมได้ทำการหมักเอาไว้แล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ 3-4 เดือนนะครับ 3-4 เดือน5 เดือน6 เดือน ก็คือปล่อยเอาไว้ ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยนะครับแบบ เราไม่ต้องไปเน้นไม่ต้องไปเร่งว่าเราจะรีบใช้ปุ๋ยอะไรเงี้ยนะครับ แต่นี่เดี๋ยวมาเปิดดูว่าหลังจากที่หมักแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับระหว่างที่ ครั้งแรกที่ผมเอาหญ้ามากองไว้นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันเลย นี่นะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีเปลือกไข่นี่ผมเอามาใส่ ข้างบนนะครับมันไม่ได้กลับกองมันไม่ได้ จมลงไปมันก็เปื่อยบ้างไม่เปื่อยบ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย หลังจาก จากที่เป็นกองหญ้านะครับกองเศษใบไม้ ตอนนี้ก็กลายเป็น ไม่เห็นเศษก็มีบ้างนะครับเนี่ยใบบนๆเพราะว่าผมไม่ได้กลับกองนะครับผมปล่อยทิ้งเอาไว้เลยมันก็จะมีเศษหญ้าอยู่ นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับเนี่ยพวกเปลือกไข่ที่มันยังหลงเหลืออยู่เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กลับกองนะครับแต่เศษหญ้าเศษ หญ้าเศษอะไรที่ว่ากองอยู่มันก็ หายไปหมดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยกลายเป็น ไอ้นี่เลยนะครับเนี่ยกลายเป็นดิน โดยที่ว่าจะมี เศษหญ้าหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับเนี่ยตรงขอบๆเห็นไหมครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นดินไปหมดเลยนะครับ มีอะไรผมก็เอามาใส่นะครับเนี่ยมี พวกเปลือกผลไม้พวกอะไรเนี่ย เอามาเทใส่แล้วก็ พอนานๆเราก็มาเปิดดูบ้างนะครับ เปิดดูบ้างแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวเอา ไอ้พวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำมันลดราดถ้ากองปุ๋ยมันแห้งนะครับ ถ้ามันไม่แห้งเราก็ไม่ต้องลดก็ได้นะครับหรือใครขยันก็ มากลับกอง นะครับ กลับกองเอาข้างล่างไว้ข้างบนเอาบนไว้ล่างแต่ผมไม่มีเวลานะครับ ผมก็ปล่อยทิ้งไปเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีเศษหญ้าเหลืออยู่นิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็กลายเป็นปุ๋ยไปหมดแล้วกลายเป็นดินเลย พอมันร่วนนะครับพอมันเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้เราจะเอาไปใส่ ต้นไม้เอาไปใส่ ปลูกต้นไม้นะครับ เอาไปทำดินปลูกเอาไปผสมดินปลูกก็ได้นะครับเพราะว่า อันเนี้ยมันจะมีสารอาหารล้วนๆนะครับ แต่ว่ามันเหมือนมันกลายเป็นดินนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ละเอียดเลย อันนี้ก็ใช้ได้เลยเอาไปผสมดินปลูกนะครับหรือว่าจะเอาไปใส่ตามโคนต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ ไอ้พวกเปลือกไข่นี้ก็ไม่ ต้องไปสนใจมันนะครับถึงเวลาเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายไปเองถ้าจะให้ย่อยดีๆก็เอา EM ผสมน้ำ ลดราดแล้วถ้าจะให้มันย่อยดีๆผมว่าน่าจะเอาไว้ข้างล่าง เอาหรือว่าเอาไว้ตรงกลางกองนะครับมันจะได้ย่อยได้เร็วขึ้น อันนี้ผมเทใส่ไว้ข้างบนแล้วไม่ได้กลับกองแต่มันเหลือก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับอย่า ทำอะไรให้มันง่ายนะครับอย่าไปทำให้มันยากถ้าทำให้มันยากมันจะยากนะครับ แล้วบริเวณใกล้ๆกองปุ๋ยเนี่ยนะครับมันก็จะมีต้นฟักทอง ที่งอกขึ้นมาเองนะครับโดยที่ว่าเมล็ดมันร่วง นะครับ นี่เห็นไหมครับ ผลจากที่กองปุ๋ยอยู่ข้างๆนะครับแล้วบริเวณตรงเนี้ยผมก็เคยหมักปุ๋ยเอาไว้ก่อนแล้วนะครับทำวิธีเดียวกันนี่แหละนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ฟักทองใบ ใหญ่ใบเขียวใบใหญ่มากเลยนะครับงาม นะครับกำลัง ติดดอก นะครับเนี่ย กำลังติดลูกเล็กๆอยู่ นะครับ เห็นไหมครับเครืออ้วนสมบูรณ์ ดีมากเลยนะครับ นี่ อันนี้อีกลูกหนึ่ง นี่นะครับ จาก ที่ได้ปุ๋ย อยู่ข้างๆกองปุ๋ยตรงนี้เองนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเศษหญ้าเศษใบไม้ที่เรากวาดกองแล้วคนส่วนใหญ่ที่เอาไปเผาเนี่ยนะครับ ถ้าเอามาทำแบบนี้มันจะมีประโยชน์กว่านะครับ โอ้มดแดงกัด มันจะมีประโยชน์มากกว่าที่เราจะไป จุดไฟแล้วเผาทิ้ง นะครับ เผาทิ้งมันก็อาจจะได้ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม นะครับ แต่ว่า ประโยชน์มันน้อยนะครับ อันนี้มันก็มีโพแทสเซียมอยู่ในตัวมันก็มีนะครับ มันก็มีส่วนผสมของมันอยู่แล้ว นะครับ มันไม่ได้ไนโตรเจนอย่างเดียวนะครับ แล้วเป็นผลดีแล้วก็ไม่มีควันไปรบกวนใครด้วย นะครับ แล้วเราก็ได้ปุ๋ยหรือว่าเพื่อนๆจะกองเอาไว้แบบนี้แล้วก็ ที่ดินตรงนี้ไม่ดีเราก็ไปกองไว้ตรงที่ตรงนั้นนะครับแล้วถึงเวลาก็เอารถไถมาไถเกลี่ยเดี๋ยวก็กระจาย ผสมไปในดินของมันเองโดยที่ว่าเราไม่ต้องขนไปขนมาให้เหนื่อยนะครับ อยากใส่ปุ๋ยประเภทเนี้ยใส่ตรงไหนในไร่เราก็ไปกองไว้ตรงนั้นนะครับแล้วก็หาอะไรไปคลุมไว้อย่างเงี้ย นะครับ มันจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ หรือว่าเราจะตักเอาไปใส่กระถางต้นไม้เอาไปปลูกผักปลูกใส่เอาไปใส่แปลงผัก ผักเราก็จะสวยงามโต นะครับ เพื่อนๆถ้าเห็นว่า ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KaLaLand ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ